เออ
ถ่ายชัดมากๆ crop เข้ามาแบบซูมก็ยังเห็นแบบทุกรายละเอียดแล้วความสวยของเราก็จะเปล่งปลั่งเหมือนเดิมแต่มันจะไม่เบลอเลยค่ะ
อ่า ฮะ
แล้วก็มี Hasselblad Portrait ด้วยค่ะเป็นคนที่ชอบแบบเห็น
เออ
emotion ของตัวเองตอนที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่าฮะเรียก
เขา
ดีมากๆ รูปสวยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องอะก็จะมีแบบแนวเอ่ออ๋อไม่เห็นตรงนี้ ตัวเครื่องเขาก็เป็นเอ่อแบบใหม่อะค่ะที่สวยมากๆด้วยค่ะ
เขาจัดเต็มเรื่อง
สายคอน
เอ ไอ เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ ก็เอ่อใครที่ชอบไปดูคอนเสิร์ตที่ชอบถ่ายอะไรที่แบบไกลๆอะค่ะ ทางมือถือเขาก็จะทาง Oppo เขาก็จะช่วยมี เอ ไอ generation ทำให้ตอนที่ถ่ายรูปแบบไกลมากๆ มันก็จะช่วยทำให้แบบชัดแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงอือหือ
เรียกว่าได้ใจคนที่แบบสายคอนเสิร์ตโดยตรงเลยเนาะอันนี้
ใช่ค่ะ สายคอนเสิร์ตสายแบบที่เน้นแบบถ่ายรูปให้ชัดให้เสมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
แบตเตอรี่ล่ะพี่ย่าผมพึ่งกันแบตแบต
อะไรนะคะ
แบตเตอรี่ความอึดแบตเตอรี่
ใช้งานได้ความอึดของแบต
อึดแน่นอนค่ะ อึดมากๆ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใช้มือถือไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ
เอ
เอ
อืม
อ
อเลิศเกิน
อ่ะงั้นพี่ย่าฝากค่ะ
น่าฝากนิดนึง
สาวโป้หน่อยค่ะ
Oppo
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ OPPO เอ็กซ์ เก้า Series นะคะเอ่อ Oppo Find เอ็กซ์ เก้า Series นะคะ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Oppo เลยค่ะ ที่เอ่ออยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ แบบย่าได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างที่ต้องการถ่ายรูปสวย อึดสวย เครื่องสวยค่ะ
อ่ะ
ลืมเลยราคาเป็นไงบ้างพี่ย่า
ราคา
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 เออ
ค่ะ
จับต้องได้ไหม
ราคา
เมื่อกี้
ตกใจ
ราคา
เขาประกาศไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ประกาศแล้วค่ะราคามัน
หนูไม่ได้ยินอ่ะเขาประกาศไปว่าอะไร
เอา
อ้าว
คะ
บอกราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ
เออราคา
โอเค ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ
ก็ได้แน่นอนเออ
ค่ะเออ
เก้าพัน
สองหมื่นเก้าพัน
เออ
ค่ะสำหรับฟังก์ชันทั้งหมดของเขาถือว่าคุ้มสุดๆเลย
เออ
เห็นไหมล่ะเออ
เออ
อ่าล่าสุดคอน
อาพี่ยาก็คุ้มเหมือนกันเนาะ
ไปแบ็ค
ค่ะ
เพิ่งไป
พิงมาคอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์มา
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีใจมากเพราะว่าแบบทุกครั้งที่มาค่ะ จะจะจะแบบพยายามจองตั๋ว บางทีก็พลาดบางทีก็ได้ตั๋วแล้วก็สรุปก็คือไปไม่ได้
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ครั้งนี้แบบเราเตรียมกันไว้นานมากๆ
อ่าฮะ
ว่าเราจะเคลียร์วัน จะไปให้ได้ แล้วก็ไปกับเพื่อนๆด้วยค่ะ ก็เลยยิ่งสนุก
เออสสนุกขนาดไหน
สนุกจนสนุกค่ะสนุกมากๆเลยค่ะ
ไม่ได้นั่งเลยใช่ไหม
แบบเก่งมากๆ แบบเนื้อตาแบบได้เห็นด้วยเนื้อตารู้สึกว่าโอ้โห
ตาเนื้อ
ตาเนื้อตา
ตาเนื้อตาเนื้อ
อ๋อ
ตาเนื้อ
เนื้อ
เนื้อตา
เออได้เห็นกับตาเนื้อแล้ว
ตาเนื้อ
เนื้อ
รู้สึกว่าสวยมากๆแบบโอ้โหแบบออร่ามาก
เออ เราได้เติมลิซ่าเต็มๆเลยอ่ะ
อะไรนะคะ
จริงเติม
ได้เติม
ได้เติม
ลิซ่
ลิซ่
ลิซ่าเต็
า
า
มๆเลย
ได้เติม
ได้เติมลิซ่าค่ะ
เติมลิซ่าเอาดอกไม้ไปให้
แปลว่าอะไรอ่ะ
เอา
อะไรอย่าง
ไปให้
อ๋อได้
เงี้ย
แบบใกล้ชิด
อ๋อใช่
เออ
ใช่ค่ะแบบดีใจมากๆก็
เป็นไงบ้างตอนที่ที่เอาดอกไม้ไปให้พี่ยา
<laughs> ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าย่าจะเป็นพี่ใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็ยังรู้สึกแบบแบบอึ้งแบบ star struck แบบ <gasps> oh my god แล้วก็ทำตัวไม่ค่อยถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
เหงื่อแตกด้วยค่ะว่า
เออเหงื่อแตกด้วยเออ
ย่าคุยอะไรกับน้องไปบ้าง
แบบไม่แบบน้อยมากเลยค่ะมัวแต่แบบตื่นเต้นแล้วก็แบบเออเออเอออย่างงี้
เออ
แล้วจำได้ไหมว่าน้องคุยอะไรกับเราอะ
น้องก็น้องก็แค่แบบว่าแบบดีใจมากๆที่พวกเรามาอะไรอย่างงี้แบบให้ enjoy concert
คิมเบอร์รี่บอกว่าคิมเบอร์รี่โดนตกไปเต็มๆเลย
แน่นอนอยู่แล้วใช่
อืม
ใครที่ไปเจอเราไม่โดนตกจะถือว่าแบบ
เออ
เป็นไปไม่ได้อะ
แล้วเมื่อวานคิมบอกว่าคิมอยากแบบเป็นไอดอลแล้วอยากอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
Oh my
เออเออ
จริงคิมเบอร์รี่ประกาศ
god
อยาก
บอกว่าอยากชวนย่าอยากชวนมากกี้ไปเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้ว
ชวนชวนย่าเออ เกิร์ลกรุ๊ป
พร้อมไหม
บอก
ไหวไหมไหว
Oh my god
เอ อย่ามอง
เพื่อนมั่นใจ
เออ
เพื่อนมัน
เหมือนกันเนาะ
เออ
แต่ย่ามองบนนะ
เออ
นั่นเรียกว่าเราทำได้ทำได้
เออ
เออแต่
เออ
เราเราต้องเดบิวต์เป็น
เราร้องเพลงเพราะไง
นี่ไง
เราต้อง
สายร้องเราได้เลย
เราก็เกิร์ลกรุ๊ปไงสี่คน
เราเราพวกไงเราต้องเดบิวต์เดบิวต์เป็น T-Pop
เออ
เราใส่ล้อ
วงใหม่ของไทย
เออ
เราสายร้องอ่ะ
ให้ย่าเป็นสายร้องอะให้คิมเป็น
ใช่
เออ
สายเต้นแล้วกัน
คิดว่าจะเป็น visual วง
เออ
Visual oh hey
เขาจะเป็น
เออ
girl okay เตรียมตัวนะคะทุกคน
เออ
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้า
นี่นะ
สามารถเหรอ สามารถไหม สามารถไหม
อันนี้ถาม
สามารถทำได้ไหม
เอาเอาจริง
อันนี้ถามจริง ๆ
ถาม
เอา
หรือว่า
จริงๆ
จริงนะ
ทำแล้ว
สามารถไหม
เอาจริงนะเอาจริง
ค่ะถาม
เออสามารถ
นะเนี่ย
จริงเรื่องจริง
ไหมเออ ดูนะยัง
ไม่นะ
ได้
ได้
เออ
อนาคตมันเป็นอะไรที่ไม่
เอ
อ่
แน่นอน
อ่า
า
ไม่ปิดกั้นไม่ปิดกั้น
อ
ไม่ปิดกัน
เออเอ
การเออ
ค่ะเผื่อได้
อ
แต่ที่แน่นอนคือเพื่อนต้องมาถามเราก่อนด้วยเนาะ
ก่อน
เออ
คิม
เออ
เรา support กันซึ่งกันและ
เออ
เพื่อนเพื่อนหมู่บ้านโชว์บ้านเมื่อวาน
กันนะคะเพื่อนว่าอะไรยากก็ตามนั้น
อ๋อ
เออ
เออ
ค่ะ
อัปเดตงานแต่งนิดนึง
อืม ก็เอ่อ
ยังคงเป็นแฟนเดิมไหม
เจอ
แพ
ยังคงเป็นแฟนเดิม
โอ้แผนแผนเดิมตั้งมามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ยังเป็นแผนเดิมเหมือนเดิม
ก็ พี่แบร์ยังไม่ได้บอกวันใช่ไหมคะ
ยัง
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 โอเค
ค่ะ
ยังยัง
สบายใจได้สบาย
<laughs> สบายใจได้
โอเค
เออยังยังพี่แบร์ยังไม่ได้บอกวัน
อืมเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้คืองานเริ่มที่ที่ไทยก่อนหรือที่
ที่ที่ขอนแก่นก่อนเลยค่ะที่แรกใช่
ขอนแก่น
อืม
มันน่าจะเป็นบรรยากาศแบบว่าอบอุ่นแหละในครอบครัว
อือฮึ เราเน้นสนุกกันค่ะ
อ่
อ่า
อือฮึเราเน้นเราเน้นแบบแบบเอาแบบมันๆนิดนึง
า อ่
อ่า
อือฮึ
า แต่ว่าทุกอย่างยังยังคงวางคอนเซ็ปต์ไว้เหมือนเดิมใช่ไหมย่า
เดิม
ใช่ค่ะทุกอย่างเหมือนเดิม
อ่า
เออที่ย่าบอกว่าเร็วๆนี้ปีนี้เร็วนี้นะคะ
ปีหน้าค่ะอู้
โอเค
หนูปีนี้ไม่ทำแล้วค่ะปีหน้า
เออ
อ๋อ เป็นปีหน้า
อือฮึ
เอาปีนะ
โอเค
คือช่วงต้นปีหรือปลายกลางปีที่ยากใช่ไหม
มีเรื่อยๆค่ะ
เออ
มีหลายงาน
เอา
อันนี้เป็นการไปดูเลิกษ์มาใช่ไหมคะยา
เออ
ใช่ค่ะแม่แก้วดูเลิกให้
อันนี้เป็นเลิกษ์ที่แม่แก้วบอกว่าอะไรคะจะช่วยเสริมด้านไหนดี
เอ่ม
จำได้ไหม
จำได้ค่ะเอ่องานแรกสำหรับเอ่ม
เออ
มิตรไมตรี
อ่า
อ่า
แล้วก็
งานที่สอง
เอ่ม
ลืม
อันที่สองคือ like สำหรับพวกเรา
อ่
อ่า
ที่ที่ like like ดีสำหรับความรักอันแล้วก็อันที่สามสำหรับเอ่อเพื่อนร่วม
า
เพื่อน
เอ่อ yeah
คนรอบกายคนรอบกาย
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะหนูจำคำไม่ได้ค่ะมันยาวมากเลย
อ่า แต่แต่ที่ขอนแก่นคือทุกอย่างเตรียมไปพร้อมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
yeah pretty much ก็
ย่า อืม
เหลือแค่ลองชุดเลยค่ะอือฮึ
อ๋อ อ่า
ตอนนี้หลายคนอยากเห็นเห็นชุดเจ้าสาวยา
เออ
ชูเจ้าสาว
ย่าแล้วมันจะแบบ
มันจะสนุกมันจะว้าว มันจะแค่
มัน
เออ
ไหนนะ
อาจจะ
จึ้งแค่ไหน
เออ
เออ
เออเออ
เออเห็นหรือยังเราอ่ะ
มีกลิ่นอายความเป็นอีสาน
เห็น เห็นในระดับหนึ่งอ้อของของของขอนแก่นยังไม่เห็น
ของที่ที่ขอนแก่น อ่าเขาเขาก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นไทยความมีอีสานอยู่ไหมพี่ย่า
อ่ะยิ้ม
ไม่รู้ว่าจะบอกดีไหมอ่ะ
เอ
ย่าเคยบอกว่ามี
อ
ดี
แบบมีผ้าไทย
เออย่าบอก
ดีดีเออ
มี
มีพระอาจารย์มา
ผ้าไทย
ใช่
ดูแล
ผ้าไทยใช่ไหม
ค่ะก็คือ like super super แบบแบบแบบ traditional
ใช่
อ่
เลยค่ะอีสานเลย
ใช่
าแต่ว่าผ้าไทยแล้วสนุกแน่นอนก็จะเป็นธีมอย่างนั้น
ค่ะเน้นเน้นเน้นแบบเน้นแบบ
จอยจอย
สนุกสนุกค่ะ
ย่ามีส่วนร่วมยังไงกับชุดตรงนี้บ้าง
เออ
เอ่อถ้าพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนร่วมของย่าน่าจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วของของพี่แบร์น่าจะแบบศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่ยุ่ง
ถ้าชุดถ้าเรื่องชุดนะคะ
เออไม่ไม่ยุ่งเรื่อง
เออทำไม
ยกยกเว้นชุดแบบ
เขาใช่ไหม
after ของพี่แบร์อันนี้ก็คือตาม
อ๋อ
อ๋ออาจจะชุด
สบายของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เหลือก็ขอให้มา
เอ
ย่าเป็นคน
จบที่เรา
ค่ะใช่
อ
กลัวเจ้าบ่าวเราแหวกเหรอลูก
เออ
เขาแหวกแน่นอนค่ะถ้าหนูให้เขาคิดเองค่ะ
กู ชอบแหวกใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
เออ
ค่ะ
เออ
เออ
แล้วเรารอลุ้นเซอร์ไพรส์กับชุด
แต่
after party ของเขาไหมครับ
เออ
นิดหน่อยค่ะ
เออเขามีแอบกระซิบบอกไหมว่าสุดเขาเป็นยังไง after party เขาจะสุดแค่
จะประมาณ ไหน
เขาให้ดู
ไหน
inspiration นิดนิดหน่อยหน่อยค่ะ
ขาด
เออ
ก็แบบว้า
เลยไหม
เออ
ว
เขา inspire มาจากอะไรอ่ะเออ
ไม่บอกดีกว่าค่ะ
เออ
ให้เดี๋ยวให้พี่แบร์มามา
ไอ้ผมพูดเองเออ
yeah let let him say it ค่ะ
ยังแขกในงานนี่เชิญนั่งขอนแก่นเลยไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะแบบ intimate นิดหน่อยค่ะแบบมีแต่มีแต่คนในบ้านนะคะพื้นที่มันเล็กมากเลยค่ะ
อ่า เอาเฉพาะในครอบครัวและคนสนิทจริง
ใช่แบบคนน้อย
น่าจะเป็นแบบ
คนน้อยพอสม
ๆเพื่อนเพื่อนที่กรุงเทพแบบขึ้นกันไหมครับ
เพื่อนที่กรุงเทพไปน้อยเหมือนกัน
อ่า
พื้นที่กำจัดแบบแบบพื้นที่
จำกัด
จำ
จำกัดนิดหน่อย
อ่า
เออ sorry <laughs> ค่ะ
อบอุ่นน่ารักสนุกเนาะ
แต่ที่ขอนแก่นก็แค่ชุดเดียวใช่ไหมย่าแค่ชุด
ไม่น่าใช่ละ
สอง
อ่า
หลุดจะหมดแล้วนะ
เอออะไรโอ้ทุก
อะไรนะ
หลุดจะหมดแล้ว
คนต้องหมดแล้ว
หาข้อมูล
เออ
ครบทุกอย่างแล้วเนาะ
หลอกถาม
เออ
เออ
แค่ไม่เห็น detail
แสดงว่าปีหน้าอาจจะเห็นงานแต่งย่าทั้งปีป่ะ ต้นปีกลางปีปลายปี
ก็ปีปลายปี
โอ้ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะพวกเรายังต้องถ่ายละครและถ่ายหนังกันอยู่ค่ะ
เอาไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น โอเค
อ๋อ
อ่า
โอเค
โอเคนะโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ย่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
รู้สึกผิดนิดนึงนะ เพราะว่าแบบ คือแต่งมาตั้งนานแล้วอ่ะ ก็ต้องถามเรื่องเงินตลอดเลย
เออใช่
ได้นะ
มันยัง
มา
รอได้ลูก
รอได้ครับพี่รอรอพี่ย่าเสมอเนี่ยรอไปงานแต่งพี่ย่าเนี่ย
เออ
เพิ่งเลือกอาหารสำหรับแบบสื่อเลยค่ะ
อ๋อจริงเหรอโอ้โห
yeah เพิ่งเลือกกันอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โห เลือกเลือกกันข้ามปีเลยนะ
อ่ะกลางก่อนนะกลางก่อน
ยาย่าจ๋ายาย่าจ๋า
พี่พี่ย่าขอหนูงง พี่ก่อน
เดี๋ยวเราให้ตรงกลางก่อน
ให้เป็นการก่อน
ให้กลางก่อนทีเดียวเลยเป็นโซน